ขึ้นมาห้องนอน ครับ โอ้ย ล้มเลย ขึ้นมาห้องนอน ครับ โอ้ย ล้มเลย ขึ้นมาหา
ลำ ไปหาแม่บ่
แม่
แม่อยู่ไส
แม่
โอ้ แม่อยู่นู่น แม่ทำอะไร แม่นอน
นอน
เออ แม่นอน เพิ่นบอก คิดถึงแม่ไหม
ผมอาร์ต
อยู่กับอาร์ต คิดถึงแม่ไหม
อาร์ตจวน
คิดถึงไหม
จวน
จวง นั่นแหละ อยู่กับจวง คิดถึงแม่ไหม
นู่น นู่น
คิดถึงแม่ไหม
นู่น
เออ นู่นนั่นแหละ คิดถึงไหม
คิดถึง
คิดถึง คิดถึงแม่
นู่น
คิดถึงพ่อไหม
อาร์ต
รักไหม
นู่น
รัก เออ อาร์ตอยู่พุ่น รักพ่อ ละ เดี๋ยวพ่อถามก่อน
นู่น
พ่อถามก่อน น้องบอย รัก
จวน
ก็บ่เอาหูใส่ได้กันพ่อถาม
นู่น
เออ เออ เอาไป เออ เออ นู่น มาอยู่ไกลเด้อ
นู่น
รักพ่อไหม รักพ่อไหม โอ้ ไหว ไหว อุ้ย เพิ่นเห็นพระ พี่น้องเบิ่งนี่เห็นบ่ เพิ่นเหลียวเห็นพระ เห็นศาลาพระ เพิ่นสาธุ ปู่ไหว้ปู่ น้องเพชรรักพ่อไหม
รัก
รัก น้องพลอยรักพ่อไหม
รัก
รักมากไหม
มาก
มาก น้องเพชรรักพ่อไหม